Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body, move your
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ ตอนนี้เราก็รอคิว เอาดินค่ะ มันถอยไม่ถึงสักคันอ่ะ เพราะว่ามันเป็นดินทราย <laughs> โน่นค่ะ เจ้าเบ็นเท็น มีเด็กมานั่งรถด้วยนะ เด็กน้อย ลูกเจ้าของที่ โอ้ กลับบ้านกลับบ้านมาแล้วแล้วกลับบ้านดีกว่า โอ้ มุกไม่อยากวิ่งเลยอะ ตอนแรกยัง ยังน่วมไม่แรงเท่านี้นะคะ ตอนนี้คือน่วมแรงละ ถอยไม่ถึงละ แลนนี้แล้ว <laughs> เอา เอาทางไหน จะวิ่งฝั่งนี้อ่ะ ตรงนี้ก็เริ่มอันนี้แหละ แต่ก็ยังพอวิ่งได้อยู่อีก คนละเที่ยวแค่นั้นแหละ จะได้ไหมถึงคนละเที่ยวไหม มันก็น่วมอีก มันก็ไม่เชิงอันเนี้ย <laughs> มันวิ่งไม่ได้ ก็มันเป็นดินทรายอะเนาะ รถดำไม่ถูกกับดินทรายซะด้วย รอคิวกัน อ่ะ มุกก็เดินมาสกายเลยนู่น รถจอดอยู่นู่น มันจะวิ่งได้อีกกี่รอบตรงนี้
เออมันก็ขยับมาเรื่อยๆก็ยังดีนะนั้นมันไม่ขึ้นเลย
มองที่เอาเทนะ
เราตัวเองได้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนี่
อืม มันยังวิ่งได้อยู่ตรงนี้นะ
เอาอยู่แล้วเฮ้ย หมดแรง
อืม ยังไม่เป็นไรหรอก ยังวิ่งได้อยู่ มันยังไม่หน่วง วิ่งไปวิ่งมามันถึงจะหน่วง <laughs> มันถึงจะตะกุย ตอนนี้ยังไม่ตะกุยหรอก คันหัว วันนี้ก็วิ่งอยู่อำเภอกาบเชิงค่ะ สถานการณ์ชายแดนตอนนี้ก็ยังเงียบๆอยู่นะคะ ไม่รู้จะมีรอบที่สามหรือเปล่า แต่สองรอบที่ผ่านมาก็โอ้อพยพจนเหนื่อยแล้วอะ เก็บของขึ้นไม่เท่าไหร่ ตอนเก็บของขึ้นเรารีบไง แล้วแล้วเก็บของตอนเขายิงกันตลอดเลย ได้ยินเสียงปืนใหญ่แล้วก็รีบเก็บ <laughs> ทีนี้มันรีบเนาะ มันก็ไม่เหนื่อย แต่พอกลับมาจากอพยพอะ เราเก็บของลงจากรถอะ เอามาเก็บ อูของเยอะมาก แล้วแบบเหนื่อยมากกว่าจะเก็บเสร็จ <laughs> นะคะ ยังได้อยู่ แต่จะไปจบที่คันไหนนะคะ <laughs> ตอนนี้ยังวิ่งได้อยู่ วิ่งทางใหม่ ฝั่งนู้นมันตะกุยหมดแล้ว ตะกุยดินทราย ไปค่ะ ถึงคิวเราแล้ว เราจอดรถไกลด้วย <laughs> นี่ ถอยมาใหม่ อันเก่าแตก ฮะ ปวดเยี่ยว มา ไปกันค่ะ ให้เขาแซงคิวไปก่อนนะคะ <laughs> เมื่อกี้พาน้อง น้องที่มานั่งรถด้วย ชิงช่อง ก็เลยให้ลุงแซงไปก่อน แล้วเราจะเอาคิว ทีหลัง <laughs> โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวโมขอตัววิ่งงานก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าทางมันวิ่งไม่ได้อีก ก็จะลงมาถ่ายคลิปให้ดูอีกนะคะ <laughs> ตอนนี้เปิดทางใหม่มันก็วิ่งได้อยู่ น้องหลับแล้ว มา <laughs> ระหว่างรอ รอคิวค่ะ อ้าว อย่าบอกนะว่าพากันมาเอาดินฝั่งมุก <laughs> อุตส่าห์จะถ่ายคลิป โอ้ อะไรเนี่ย อืม ฝุ่น โอ้ยนอ สามารถจอถ่ายคลิปยังแลน้ำดากอยู่ สู้เขา เป็นมุกก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ <laughs> ดูอะ เออเอา หันหา เอา เขามาเอาดินทางพีแล้ว เอา เกมอีกแล้ว ขี้เกียจลงไปถ่าย <laughs> นั่งอยู่บนรถ รอ รอคิว โอ้ เบรกจะนับ ใส่ร้ายไถหัวหน้า นั่น เสียดายกันทุกเที่ยวค่ะ มันไม่มีที่จะวิ่งได้ละ มันเป็นทรายทั้งหมดเลยค่ะ โอ้ย ไม่อยากวิ่งเลย <laughs>
โอ้ยบ่ไหวเลยน้องมุกเอ้ย
ยังถ่ายคลิปกับบ่บอก จักหน่อยก็แล่นบ่ได้ละบาดนี้ทรายเบิดเลยนี่ เสียดากเสียดาก เสียดากเสียดากเออดับรถเลยบาดนี้ โอ้ โอ้ยเสียวเฟืองท้ายแท้ อือหือ โอ้ยฝุ่น <laughs> ฝุ่น ฝุ่นเต็มหน้าเลย โอ้ย ตายฝุ่น โอ้ย ไปทางไหนแต่น้อบาดนี้ ไปค่ะ วิ่งทางใหม่ เปิดทางใหม่ฝั่งนี้ วิ่งล่องใหม่ ล่องเดิม ติดทรายค่ะ มันก็ทรายทุกที่แหละ แต่พอวิ่งใหม่ๆมันก็วิ่งได้ พอวิ่งเหยียบไปเหยียบมามันก็ ติดนะคะ มันตะกุย เขาเฝ้า
เอ้ย
ต่อมองใดคือบ่เห็น
มองไหมเขาที่
หัวสั่นกันเลยทีเดียว ใช้พี่แหลมขับให้ค่ะ เพราะว่ามุกจะถ่ายคลิป รถแกจอดแล้วนี่ ใส่ดินจอดค่ะ เดี๋ยวจะเลิกงานแล้วค่ะ ก็เลยใช้ขับให้ซะหน่อย อยากได้คลิป เอ้า ไฟถอย ติดข้างเดียวอีก เทใส่บัตรนี่ แล้วรถอันร้อนสิไปเทใส่อีกบัดนี้โอ้ไปเทผุนมากเนาะ เออกระซ้ำเลิกงานเลย ฮะ เอาแบบแบบบ่จมอ่ะ มีการถามอีกเอาเอาแบบจมบ่ไปสิให้มันติดสายเนาะ ถ้าติดก็สิว่ารถแห้งบ่ เอาแบบบ่ติดตัว บ่มันบ่ออกสาๆค่อยๆเบิ่งมันตึกกว่าหั่น ขับออกค่อยๆ โอ้ เล่นเอาใจหายเลย <laughs> ว่า ย่านเฟื่องถ่ายไปทางเขาอยู่โว้ย เมื่อกี้ดังตึกตึกว่าแต่เฟื่องถ่ายไปแล้ว เขาเกียร์บ่ได้ แล้วไป ว่าแต่พังโอ้ใจหายหมด ใจหายใจความหมดเลย <sighs> ตกกระจายเบิดบางหันโอ้ย ว่าแต่เฟืองถ่ายศิลาโลกแล้ว โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยว เราก็จะเอาไปเทเดี๋ยวจะแบ่งกันค่ะว่าใครจะไปไหน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะอันนี้ก็ไม่จมหรอกเพราะว่ามันวิ่งล่องใหม่ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ